สวัสดีครับผมกระรอช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็ เดินทางกลับบ้านนะครับผมอืม นี่นะครับผมน้องมุกนะครับผมก็ตามเคยนะครับผม อ่าเดินตามพ่อพรายมานะครับผม นี่ครับผม นี่ก็พ่อพรายสินทรัพย์นะครับผม นี่นะครับผม พรายสินทรัพย์นะครับผม ก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับผมวันนี้ไม่ได้อาบน้ำนะครับผมก็มาทางวัดป่านะครับผม เดินมาทางวัดป่าออกมาจากทางวัดป่าเดินริมถนนมานะครับผมมาทานหญ้าข้างทางมาเรื่อยๆนะครับผม เดินมาเรื่อยๆนะครับผม แวะทานยาทานอะไรมาเรื่อยๆครับผมวันนี้ พ่อพราย นางอนนะครับ งาควายกัน นะครับ น้องมุกก็เดินตามหลัง เดินเราตามหลังแบบชิวๆนะครับผม นี่ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ช่องพังน้องมุก Family นะครับผมน้องมุกก็เดินตามกันอย่างนี้นะครับผม ดูความน่ารักของน้องนะครับผม นี่ความรักนะครับผมความรักของน้องมุกกับพ่อพรายนะครับผม ที่อ่าน้องมุกให้กับพ่อพรายนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจุดจุดจุดเบรกโอ้ยเบรกเบรกเบรกทันหัน เออไอ้กินมะเฟืองนะครับผมกินมะเฟือง เบรกแบบแรงมาก โอ้ น้องมุกกินมะขามอยู่ตรงนู้น กินต้นมะขามมุกเอ้ย มุกจ๋าครับหน่อยเร็วเสียง ครับหน่อยอุ้ยวิ่ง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 ตาตื่นมาเร็ววิ่งวิ่งวิ่งมาเร็วอุ้ยอุ้ยถ้าพอพรายเสียงถ้าพอพรายมีเสียงนี่น้องมุกวิ่งมาเลยนะครับผม ดูนะครับผม วิ่งมาเลยโอ้ยไม่กิน ครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับผมคลิปสั้นๆก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแอบเดี๋ยวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินมารถสิบล้อมาถึงทางเข้าบ้านแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับผม ช่องพังน้องมุก Family ครับผม สวัสดีครับผม